BMW นะครับ F สิบ เป็นตัว ห้าสองห้า ดี วิ่งไป หกหมื่นกว่าโลโช้คเดิมนะครับ เริ่มเสื่อมสภาพนะผม วันนี้ก็เปลี่ยนชุดโช้คอัพใหม่เลยนะครับ เป็น Tein Endurapro โอ้พวงมาลัยนิ่งครับ การเก็บซับแรงกระแทกทำได้ดีขึ้น นุ่ม นั่งสบาย สวัสดีครับผมร้าน JEK_SUSPENSION นะครับผมวันนี้นะครับจะเป็นรถ BMW F สิบ นะครับผมรถหลายปีแล้ว แต่ว่าลูกค้าใช้งานน้อยมาก ใช้งานมาประมาณสัก หกหมื่น โล ลูกค้าเอามาให้ลองขับ บอกว่าเฮ้ยรถมันเอ่อเริ่มมีอาการแบบตึงตังเพิ่มมากขึ้นนะครับมีความแข็งกระด้างเพิ่มมากขึ้นก็ไปลองขับก็โอโอเค ก็มีความตึงตังเพิ่มขึ้น มีความแข็งกระด้างอยู่หน่อยๆนะผมก็จัดการเปลี่ยนชุดโช้คอัพใหม่เลยเพราะว่าโช้คเดิมๆเนี่ยก็น่าจะเริ่มเสื่อมสภาพแล้วเพราะว่ารถใช้งานมา หกหมื่น โลนะครับสิบกว่าปีนะครับผมก็เดี๋ยวเปลี่ยนเคลียร์ใหม่หมดทุกอย่างนะผมก็จะมีชุดโช้คอัพยางกันกระแทกยางกันฝุ่นนะครับผมแล้วก็ลูกหมากอ่าลูกหมากแหลกลูกหมากกระชักนะครับผมก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมก็คันนี้เลือกเปลี่ยนเป็นชุดโช้คของตัว Tein นะครับเป็น Endurapro ตัวนี้จะปรับไม่ได้นะปรับนุ่มปรับหนึบไม่ได้นะครับผมก็จะจับคู่กับสปริงเดิมๆก็ตัวลักษณะตัวโช้คก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่าพี่เจ้าของรถบอกว่าเฮ้ยขอนุ่มๆนะขอนั่งสบายๆหน่อยนะผมก็จัดให้ครับคันนี้เป็นรถแฟนพี่เขานะผมก็ผู้หญิงใช้นะผมก็ต้องการความนุ่มนวลหน่อยจัดเป็น Tein Endurapro ตัวนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะติดตั้งใส่ใน BMW F สิบ คันนี้นะผมเป็น ห้าสองห้า ดี แรงมากนะครับผมก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า feeling จะเป็นยังไงการขับขี่เป็นยังไงบ้างครับผมเดี๋ยวติดตามชม โอ้โหพูดมาตั้งยาวลืมเปิดกล้องนะครับก็ไม่เป็นไรคันนี้นะครับ BMW นะครับ F สิบ นะครับเป็นตัว ห้าสองห้า ดี นะครับผมเป็นลูกค้าเก่านะครับเคยเอารถมาทำกันวันนี้นะครับเอารถคุณภรรยานะครับมาทำโช้คอัพบ้างนะครับผมเพราะว่ารถก็เริ่มเก็บซับแรงกระแทกได้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับวิ่งไป หกหมื่นกว่าโลนะครับผมก็ถอดออกมาแล้วนะครับก็เห็นโช้คเดิมนะครับเริ่มเสื่อมสภาพนะผมมีการคืนตัวที่ช้านะครับผมก็ความหนืดความอะไรก็ด้อยลงไปก็วันนี้ก็เปลี่ยนชุดโช้คอัพใหม่เลยนะครับเป็น Tein Endurapro นะครับผมใช้กับสปริงเดิมๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนพวกอุปกรณ์ต่างๆเช่น ยางกันฝุ่นพร้อมลูกยางกันกระแทกนะครับผมหน้าหลังแล้วก็ลูกหมาก rack ปลาย rack ครับผมก็จะเปลี่ยนประมาณเท่านี้ก่อนนะครับจริงๆมีรายการที่จะต้องเปลี่ยนด้วยเช่นปีกนกล่างนะครับตัวงอตัวตรงนะครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับผมก็คันนี้ยังไม่หนักหนาสาหัสนะครับผมก็ใช้ของเดิมไปก่อนตอนนี้ก็ ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับผมเป็นโช้ค Tein Endurapro นะครับก็มาลองขับนะครับสิ่งที่ได้นะครับเมื่อเช้านี้ไปลองขับกับลูกค้านะครับผมก็อาการกระแทกกระท้านสั่นสะเทือนเนี่ยมันมันมีจริงๆนะครับผมมันตึ้งตั้งตึ้งตั้งตั้งตั้งนะครับก็โช้คมันเสื่อมสภาพนี่เราเปลี่ยนโช้คเข้าไปใหม่นะครับเป็น Tein นะครับก็การเก็บซับแรงกระแทกทำได้ดีขึ้นเนียนขึ้นนุ่มขึ้นแล้วก็นั่งสบายมากขึ้นนะผมก็ตอนนี้ยังไม่ได้ลองในเรื่องของการใช้ความเร็วนะครับผมแต่ว่าได้ลองขึ้นลูกเนินคอสะพานเมื่อสักครู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความนิ่งและแน่นพอสมควรนะครับผมก็เพียงพอนะครับสำหรับรถใช้งานทั่วไปนะครับผมเป็นรถแม่บ้านนะครับขับไปทำงานไปตลาดส่งลูกไปเรียน ผมว่าเพียงพอนะครับผมสำหรับชุดโช้คชุดนี้นะผม Tein Endurapro นุ่มนั่งสบายอ่ะอย่างพวกนี้รอยต่อถนนนะครับพวกถนนคอนกรีตเนี่ยมันจะมีการสั่นสะเทือนถึงห้องโดยสารประมาณหนึ่งนะครับผมในในรถยุโรปถ้าเกิดว่าโช้คมันเริ่มเสียนะครับผมมันก็จะมีตั้ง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 ขึ้นมาบ้างนะครับผมก็อันนี้ก็แทบจะเงียบไปเลยนะผมเงียบมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวขากลับนะครับผมจะลองใช้ความเร็วดูว่าความหนึบความแน่นความนิ่งนะครับจะเป็นยังไงบ้างความเร็วไม่มากครับเอาสักร้อยถึงร้อยยี่สิบพอนะครับผมก็เป็นความเร็วพื้นฐานอยู่แล้วนะครับผม โอ้พวงมาลัยนิ่งครับเมื่อเช้านี้ผมลองขับดูเอ่อพวงมาลัยมันสั่นจิ๊ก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 ก็เป็นไปได้ครับลูกหมากปลายแหลกนะครับมันหลวมนะผมก็จะมีอาการสั่นหน่อยจิ๊กจิ๊กจิ๊กนิดๆนะครับก็อันนี้ก็เบาลงนะผมก็ค่อนข้างที่จะนิ่งเลยอ่าตอนนี้ประมาณร้อยสามนะผมรถค่อนข้างนิ่งพอสมควรความเร็วพื้นฐานก็อยู่ประมาณนี้ร้อยยี่สิบไม่เกินร้อยสี่สิบ นะครับผมก็ถือว่าหนึบแน่นแล้วก็เอาอยู่ไม่แพงครับชุดนี้ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะผมก็มีโปรโมชั่นนะครับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านใดนะครับที่มีรถยุโรปนะผมก็รับทำนะครับเกือบทุกรุ่นถ้ามีของผมรับทำไม่ว่าจะเป็นพวกเบนซ์นะครับ บี เอ็ม นะครับแล้วก็พวกมินิอะไรพวกนี้ก็สามารถโทรมาปรึกษาผมได้หรือโทรมาเช็คก่อนว่าเฮ้ยน้องไอ้รุ่นนี้มันมีของไหมนะครับพี่อยากได้ Tein อะไรก็ว่ากันไปนะผมร้านผม JEK_SUSPENSION นะครับอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งถนนบางแวกจรัญสิบสามเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ